สบายดี สบายดีตอนเช้าๆเนาะ เพื่อนๆเบิร์ดสกุสคนเนาะ ตอนนี้อยู่กับข้าพเจ้าบ่าว Phomma นาขามเนาะ ซึ่งว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคนเนาะ บ่าว Phomma สิพาทุกคนมาเบิ่งต้นไม้เนาะ ต้นไม้ประดู่หรือว่าต้นดู่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งบ่าว Phomma ได้ปลูกไว้เนาะ ในอายุ ในอายุเพียงหนึ่งเดือนเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ ต้นไม้ดู่หรือว่าต้นไม้ประดู่เนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน เฮาไปเบิ่งนำกันเลยว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ โอเคเนาะทุกคนนี่ก็คือต้นที่หนึ่งเนาะ ต้นไม้ดู่หรือว่าต้นไม้ประดู่เนาะ ในอายุเพียงหนึ่งเดือนมันก็สิใหญ่ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่เนาะ ต่อมากะตัวนี้เนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าน้อยน่าจะเป็นแบกัดมาเนาะทุกคนเนาะ ในบริเวณนี้มันมีสามต้นเนาะทุกคน ที่บ่าว Phomma ได้ปลูกไว้เนาะ อยู่ต้นที่สามเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณความสูงก็ประมาณสามเซนสิบเซนเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเฮามาเบิ่งต้นถัดไปกันเลยเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำกันบ่เนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เฮามาเบิ่งต้นต่อไปกันเลยเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ นี่เนาะ แถวนี้ก็สิมีอยู่สี่สี่เบเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าแต่ว่าเบนี้นี่ประมาณสามเดือนเนาะทุกคนเนาะ เบนี้เนาะ ซึ่งว่าบ่าว Phomma ได้ก้นมาแต่ป่าเนาะเบนี้เนาะ ต้นไม้ดูป่าเนาะ ต้นต่อมานี่ก็น่าจะประมาณสองเดือนตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้มีอยู่สองเบเนาะ มีสองต้นเนาะ ขุมนี้เนาะ ตัวนี้อายุหนึ่งเดือนคือกันเนาะตัวนี้เนาะ แถวนี้มีอยู่ห้าเบเนาะ ตัวนี้ก็หนึ่งเดือนคือกัน ก็สิประมาณนี้ ลำต้นก็สิสูงต่ำสามีเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็อายุเพียงหนึ่งเดือน บ่าว Phomma ได้ซักลักอ้อมไว้แล้วเนาะ เพราะว่ายันแบนมากัดเนาะ นี่คือต้นประดู่ป่า ต้นที่ห้านี่มันน้อยเนาะทุกคน มันบ่เสมอกันเนาะ อายุหนึ่งเดือนซ้ำกันแต่ว่ามันมีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนเรามาเบิ่งแถวต่อไปเลยเนาะ นี่เป็นแถวที่สองเนาะ แถวที่สามเนาะทุกคนเนาะ ต้นนี้ก็สามเดือนคือกันเนาะ กับต้นทำบิดเนาะ สามเดือนความสูงความใหญ่ก็สิประมาณนี้เนาะ ได้ซักไม้อ้อมไว้เนาะ แต่ก็ยังมีแมงไม้มากัดใบมันอยู่เนาะ นี่เลย ต้นที่สองของแถวที่สามเนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะ ซึ่งว่าบ่าว Phomma เองแม่นเป็นคนที่ว่าฮักต้นไม้หรือว่ามักปลูกเบี้ยไม้เนาะ มาหน้าแต่ละเช้าก็สิมาย่างกายแล้วก็สิมาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ละเบี้ยเนาะว่ามันถึกกิโลกัดแมงไม้กัดบ่เนาะตัวนี้ก็อายุเพียงหนึ่งเดือนเนาะทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะ ฝนตกเมื่อคืนมันก็เลย สภาพมันก็เลยบางอันก็สีเนืองๆเนาะทุกคนเนาะ ต้นไม้ของเราผมเนาะ โอเคทุกคน สำหรับการพาเบิ่งต้นไม้ในอายุหนึ่งเดือนเนาะก็สิหมดเท่านี้เนาะ ต่อมาเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งต้นไม้อายุน่าจะประมาณหนึ่งปีเนาะทุกคนเนาะ อีกเบี้ยหนึ่งเนาะ เป็นต้นประดู่คือกันเนาะ ต้นประดู่ป่าหรือว่าไม้ประดู่ป่านั่นเองเนาะ อยู่แคมป์กอหวายนี่แหละเนาะทุกคน ทำมาเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เนาะ ซึ่งว่า Phomma ได้เฮ็ดโหคันไว้เพื่อบ่ให้ควายมันมาสีเนาะ ซึ่งว่าต้นนี้นี่สูงประมาณสองเมตรเนาะทุกคน นี่เนาะ อายุเพียงหนึ่งปีเนาะ ประมาณนี้เลย ได้มัดไม้ไว้นะเวลาล่มบ่ให้มันล้มเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอการพาเบิ่งเบ้ไม้ดูก็สิหมดเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับเบ้ไม้ดูของบ่ Phomma ก็ได้ปลูกไว้ ตามบริเวณรอบๆแคมป์พายนี่แหละเนาะ แคมป์เดินเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนที่รับชมเนาะ